สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย รอบแรกนัดแรกนะครับ อุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบสาม ชนะมาเลเซีย ยู ยี่สิบสาม สองประตูต่อศูนย์ และเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ชนะคูเวต ยู ยี่สิบสาม สามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก รอบรองชนะเลิศนัดแรก อุซานฮุนไดชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส หนึ่งประตูต่อศูนย์ และอันไอชนะอันฮิลาส สี่ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ดันดี เอฟซี เสมอกลาสโกเรนเจอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สอง บาเยิร์นมิวนิกชนะอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ รวมผลสองนัดครับ บาเยิร์นมิวนิกได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยประตูรวม สามประตูต่อสอง ปิดท้ายกันด้วยคู่สุดท้ายนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลาออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนั้นยังทำอะไรกันไม่ได้จบที่ หนึ่งหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยกันด้วยลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นยิงได้แม่นกว่านะครับ เอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยประตู สี่ ประตูต่อสาม ทำให้เรอัลมาดริดนั้นได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ